สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะคะสำหรับ playlist พี่สาวใจดีเล่าเรื่อง ROV ให้ฟังนะคะ และ EP นี้เราจะเล่าเรื่องของ Ilumia นั่นเองค่ะ <laughs> เอ๊ะลีลาทำไม <laughs> อ่ะเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ประวัติของ Ilumia ค่ะ พลังจักรวาลอยู่ในกำมือข้า เขาบอกว่า Ilumia เนี่ยนะคะ เกิดวันที่ 5 พฤษภาคม ส่วนสูง 185 บ้านเกิดอยู่ที่ภูเขาออเฟียน เอ๊ะ อันนี้นางจะมาประกวดนางงามหรือเปล่าคะ <laughs> ส่วนสูงนางได้มากเลย <laughs> คือสูงมาก เทพีแห่งแสงและผู้นำสามมหาเทพนะคะ อันนี้คือตำแหน่งของเธอนะคะ รักการอ่านมาก ชอบคิดคำถามด้านปรัชญา หากไม่ได้ครอบครอง ก็ฆ่าทิ้งซะ ก็มีแอบโหดนะ มีแอบโหด สวยและโหดด้วย เจิดจรัสมากจนไม่มีใครกล้าสบตาเธอตรงๆ สมัยเรียนได้ที่สองตลอดจึงชอบไปท้าดวลกับวอลคาร์ด จะต้องอาบแสงแดดสบายๆทุกเช้า และดูเป็นคุณหนู <laughs> อ่ะ มาดูชีวประวัติของ Ilumia กันบ้าง อ่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวเรามากันที่ตรงนี้ อ่ะ ชีวประวัติอันสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ Ilumia สมบูรณ์แบบจนผู้คนต้องตะลึง เธอมีทั้งโฉมงามความฉลาด อำนาจเกียรติยศและพลังในตัวเธอ ตรงกันข้ามกับมาหลอก ผู้เป็นตัวแทนแห่งความมืด เธอคือผู้แทนแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ถูกบารมีของเธอกลบมิดเลย <laughs> Ilumia ไม่เคยเผยโฉมหน้าที่แท้จริงให้ผู้คนเห็น เพราะเธอยังต้องรับบทบาทสำคัญอีกอย่าง ซึ่งคือเทพีแห่งแสงสว่าง ตัวเธอให้ความรู้สึกบริสุทธิ์ น่าค้นหาและสูงส่ง รวมถึงสภาพแวดล้อมในดินแดนเวทมนต์ที่เธอจงใจสร้าง ให้มีความลึกลับ ทำให้ผู้คนล้วนปักใจเชื่อว่า Ilumia คือเทพี ผู้ที่สามารถนำพาแสงสว่าง ความหวังให้กับพวกเขา และที่นี่คือ และนี่คือ <laughs> เหตุผลที่ทำให้ The Temple of Light มีบทบาทในโลกได้ เมื่อมีเทพีหญิงที่ผู้คนนับถือ The Temple of Light จึงยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน และสามารถทำให้ผู้ศรัทธาต่อสู้กับพลังแห่งความมืดได้ อย่างสามัคคี ในฐานะผู้มีอำนาจสูงสุดใน The Temple of Light เธอมีไหวพริบทางการเมืองที่ดี และรู้จักการใช้อำนาจให้เกิดประโยชน์ เธอสามารถรวมกลุ่มภูตจาก Forest of Shadow เพื่อมาช่วยต่อสู้กับกองทัพของผู้ทรยศ และยังสามารถทำให้ The Temple of Light เป็นอิสระ มาอยู่ภายใต้การปกครองของเทในยุครุ่งเรือง เธอรักษาผลประโยชน์ของผู้ศรัทธาได้เป็นอย่างดี และไม่ว่าเวลาใดก็ตาม Ilumia จะไม่ยอมสูญเสียอำนาจในมือเด็ดขาด อย่างนี้นี่เอง มิน่าล่ะ skin ของ Ilumia แต่ละ skin เนี่ย โอ้โห ปิดตาทั้งนั้นเลยนะ ยกเว้น skin ที่เป็น ของเวียดนาม <laughs> ใช่ไหมยอมเปิดตาและยอมเปิดตา อ๋อมาดูชีวประวัติ ของเนื้อเรื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่อง Ilumia เนี่ย เป็นหนึ่งในสมาชิกยุคบุกเบิกแห่ง The Temple of Light และเป็นศิษย์ของเทพอาจารย์เบลน ที่ถูกฝึกสอนมากับมือ เธอคือผู้ศรัทธาและติดตามกฎแห่งแสงสว่างอย่างเคร่งครัด และเธอสาบานว่าจะกวาดล้างพลังจากความมืดให้หมดจนไม่เหลือซาก ฝีมือและบทบาททางการเมืองของเธอมีความแตกต่างกับอาจารย์เป็นอย่างมาก เธอสามารถใช้อำนาจเด็ดขาดที่ทำให้ผู้ติดตามจำนวนมากหลับไหลไป และเมื่อเธอเห็นศักยภาพจากเหล่ามนุษย์แล้ว เธอก็สามารถทาบทาม ขอความร่วมมือเพื่อต้านล็อกเฮม ด้วยคำพูดอ่อนโยน เธอใช้วิธีที่แข็งแกร่งและอ่อนโยนในการปกครองทำให้เธอมีฐานะ และอำนาจ หลังจากที่เหล่าเทพ ต่างออกปลีกวิเวก Ilumia เรียกตนเองว่าเป็นเทพเจ้าองค์เดียวบนโลก แม้ การกระทำนี้จะดูไม่เคารพเทพเจ้านัก แต่เธอก็จำเป็นต้องทำ เพราะ ทำเพื่อรักษาระเบียบวินัยของ The Temple of Light และไม่ให้ผู้ติดตามหมดศรัทธาในแสงสว่างนั่นเอง ในสายตาของผู้ศรัทธาทุกสิ่งที่ Ilumia กล่าวล้วนเป็นสัจธรรมความจริงทั้งสิ้น ปัจจุบัน Ilumia ยังอาศัยอยู่ใน Holy Temple โดยไม่ค่อยออกมาพบปะผู้คน ไม่มีใครรู้ว่าสรุปแล้วเธอกำลังตามหาตัวเหล่าเทพเจ้าเพื่อสร้างสัมพันธ์ให้กับผู้ติดตาม หรือเธอกำลังตามหาวิธีที่ตัวเองจะสามารถตรัสรู้และกลายเป็นเทพเจ้าได้เองกันแน่ ดูแล้วเธอก็เหมือนจะเป็นคนที่ทะเยอทะยานเหมือนกันเนาะ อ่ะมาดูเนื้อเรื่องเสริมค่ะเทพีและดวงดาวเหล่าเทพเจ้าถอยออกจากการทำหน้าที่เทือกเขาออเฟียนที่เคยสะอาดบริสุทธิ์ กลับนับวันยิ่งมัวหมอง The Temple ที่อยู่ริมหน้าผาไม่เห็นแววความคึกคักเหมือนอดีต อำนาจการควบคุมของ Ilumia ต่อ The Temple กำลังถูกท้าทาย หากแสงสว่างมีจริง ความมืดคือมโนธรรม แล้วเหตุใดเล่าพวกข้าที่นับถือเทพเจ้าแห่งแสงสว่างถึงไม่ได้รับการตอบรับจากพระเจ้า ภายใน Temple of Light ผู้ศรัทธาจำนวนมากไม่น้อย กำลังสงสัยในพระเจ้านะคะจากคำพูดที่ว่าไปพวกเขาเนี่ย ต่างอยู่ในเหตุการณ์สงครามเทพกับปีศาจเมื่อหมื่นปีก่อนทุกคนเห็นพลังความมืดจาก The Abyss พลังนั้นเนี่ยโหดเหี้ยมแล้วก็ดุดันเหลือเกิน หรือจริงๆแล้ววอลคาร์ดอาจพูดถูก พวกเรา มันก็แค่ถูกทอดทิ้ง คำพูดบั่นทอนกำลังกลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังและเข้ามาทำร้ายพวกเขาพร้อมกับการโจมตีจากล็อกเฮม Ilumia ไม่อนุญาตให้พูดคำพูดเหล่านี้กระจายไป มิฉะนั้นความเป็นระเบียบของฝั่งแสงสว่างจะถูกทำลายไปโดยสิ้นเชิง เธอจึงใช้อำนาจเด็ดขาดเพื่อลงโทษเชลยที่ยอมจำนนแต่นั่นกลับทำให้เกิดแรงต้านทานที่หนักขึ้น ไม่ว่าจะยังไง ก็คงต้องวัดกันที่พลังในมือสินะ Ilumia เดินออกจาก The Temple เพื่อเผชิญหน้ากับกลุ่มต่อต้านที่ฮึกเหิมขึ้นทุกวัน เรื่องนี้เธอจะต้องจัดการถึง จะหยุดการต่อต้านครั้งนี้ได้ ผู้เสื่อมศรัทธาในพระเจ้าจะต้องได้รับการลงโทษ Ilumia ว่าอย่างนั้นนะคะเธอพูดจบพร้อมกับ ร่ายเวทมนต์มีก้อนแสงสีม่วงอยู่กลางฝ่ามือของเธอ ทำไมเธอถึงยังใช้เวทมนต์ได้ ความรู้สึกสงสัยและตกใจเกิดขึ้นในฝูงคนค่ะตั้งแต่เทพเจ้าทั้งหลายปลีกวิเวกพลังเวทที่ฝั่งแสงสว่างภาคภูมิใจก็กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่า นั่นคือต้นเหตุแห่งความวิตกกังวลและไม่มีพลังเวทพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้านทานการบุกรุกจาก The Abyss ได้อย่างไร แต่ตอนนี้ได้เห็นก้อนแสงในมือของ Ilumia นั่นคือพลังเวทศักดิ์สิทธิ์แท้ๆระวังโดนหลอกด้วยเวทอำพราง ผู้ต่อต้านตั้งสติได้จึงรีบตะโกนออกมาเตือน ทันใดนั้นก้อนแสงสีม่วง บิน ออกมาทิศทางที่เขายืนอยู่ บินออกไปยังทิศทางที่เขายืนอยู่ แม้พลังเวทจะทำให้เกิดระเบิดรุนแรง แต่เหลือไว้เพียงรอยเผาไหม้เล็กน้อยเท่านั้น ที่นางใช้ไม่ใช่พลังเวทศักดิ์สิทธิ์ ผู้ต่อต้านบาดเจ็บอยู่ปลุกระดมให้ผู้คน รับฟังแบบนั้นนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัว เราพร้อมลุยกัน ภายใต้คำพูดปลุกขวัญของแกนนำ ทำให้ผู้ต่อต้านปลุกระดมพุ่งไปโจมตี Ilumia ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยก็ได้แสดงทีท่าตกใจ เธอเพียงแต่ยิ้มอ่อนๆเพียงเท่านั้น แสดงว่าทุกคนก็เริ่มไม่ไว้ใจ Ilumia แล้วนะคะในระยะเวลาต่อมาว่าเธอจะมีพลังเวทและมีอำนาจจริงๆหรือเปล่านะ จะปกป้องปวงชนได้หรือไม่นะ เรามาดูถึงความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ Ilumia เนี่ยเขาก็จะมี ความสัมพันธ์กับกษัตริย์นอร์แมนนะคะ ก็คือ นึกชื่อไม่ออก <laughs> นึกชื่อไม่ออก ทำไมนึกถึงแต่มอทอเทน อันนี้นะคะก็เป็นกษัตริย์เทนนะคะ ที่เหมือนว่าจะถูกยึดอำนาจมานะ แล้วก็มีเจ้าแห่งปีศาจ แล้วก็มีคู่อาฆาตนะคะ คือมาจ้า กษัตริย์อีกคนนึงก็คือมอทอสนะคะ พันธมิตรจากป่าเนี่ยก็คือเทลอนาส เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันค่ะ ว่า เพื่อนๆพันธมิตรของเขาเนี่ยแต่ละคนมีเรื่องราวอย่างไรกันบ้าง เอ๊ะ มันเกี่ยวพันยังไง เอ๊ะ ทำไม Ilumia ถึง อยู่ๆเหมือน คนไม่เชื่อใจ ทั้งๆที่เป็นเทพีสูงสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เมื่อกี้อ่านไปหมดแล้วนะ ใช่ใช่ใช่ เราอ่านไปหมดแล้ว <laughs> แก่แล้วไง ลืมอ่านไปแล้วก็ลืม ตามนี้นะคะทุกคน สำหรับ Ilumia ก็จบลงแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อที่ EP หน้า EP ที่ 5 เป็นตัวอะไรดีนะ <laughs> เดี๋ยวเราติดตามค่ะ แล้วก็จะรู้เองนะคะ ก็จะพยายามหามาบอกต่อกันเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากรู้เนื้อเรื่อง แต่ขี้เกียจอ่านเองก็มาฟังพี่โบโบอ่านให้ฟังอย่างนี้แล้วกันเนาะ แต่ พี่โบโบก็อาจจะไม่ใช่คนที่อ่านได้ดีสักเท่าไหร่นะ แต่ก็จะพยายามมาอ่านให้น้องๆฟังบางทีแบบตัวหนังสือมันเล็กก็ วรรคผิดวรรคถูกไปบ้าง เพราะว่ามันโหเยอะเหลือเกิน ก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่โบโบด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ